สบายดีพี่น้องผู้ชมผู้สุขคนสวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone มาพบกันอีกแล้วกับบนบ้านนา Channel นะคะทุกท่าน ก่อนสิกินสาวบนก็ กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะเนาะที่เมตตาเอ็นดูสงสารสาวบนมากกดติดตามให้ได้รับชมแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาเล่นนำกันเนาะพี่น้องค่ะกราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ มาพี่น้องคะ สาวบนไปซื้ออยู่หน้าหมู่บ้านพี่น้องห้าสิบบาทได้หลายอยู่พี่น้องค่ะเกาเหลานะคะพี่น้องค่ะ เป็นเกาเหลาเนื้อเนาะพี่น้องค่ะ เป็นหมูก็มีถ้าไผ่บ่กินเนื้อพี่น้องค่ะ กราบขอโทษขออภัยพี่น้องท่านใดที่เพิ่นบ่กินเนื้อนำเนาะพี่น้องค่ะ มา มาพี่น้องค่ะลุยบัดนี้ หิวข้าวแห้งพี่น้องค่ะ อุ้ยหอมพี่น้องค่ะ อ้าว ต้องกราบขอโทษท่านใดที่บ่บ่กินเนื้อเนาะบ่ทานเนื้อสะบนก็ขอโทษด้วยจ้ะเด้อมามาบัดนี้ น้ำแก้เผ็ด น้ำเขียวหอมสดชื่นฟ้าวกินฟ้าวไปหาลูกชายอุ้ยนะพี่น้องซุ่มซ่ามแล้วขอโทษหลายๆพี่น้องค่ะ ใส่จอกงามๆนะพี่น้องค่ะหรือว่าแก้วสวยๆนะคะเนาะสาวบนบ้านสาวบนสาวบนห้องจอกพี่น้อง น้ำเขียวหอมๆพี่น้องค่ะ อืม ชื่นใจพี่น้องค่ะ ย่างไปเซเว่นมาบางอย่างนี่ก็ได้ซาลาเปาไส้ หมูแดงมานำพี่น้องค่ะแล้วก็หมูสับมาให้ลูกชายน้ำซิมมาก่อน อืม แซ่บพี่น้อง ก็เลยแนะนำพี่น้องค่ะ อย่างก็ ปูอัดพี่น้องค่ะ ปูเบนโตะ หนูข้าวยังพี่น้องขอโทษหลายๆเต็มปากอยู่กับเบ้า <laughs> จังว่าดูกินไปน้ำเนาะพี่น้องค่ะ ปูอัดมันเนาะพี่น้องค่ะ มันก็ให้ซอสน้ำมานำอืม น้องนะ กระดาษทิชชู่สะบนวางไว้ใส่ หิวข้าวแห้งผักกับสะบนกัน พี่น้องผักสลัดด้วยพี่น้องค่ะ เฮ็ดเวียกงานก็แล้วพี่น้องค่ะล้างถ้วยล้างบ่วง ห้าสิบบาทได้หลายอยู่พี่น้องค่ะสะบุญขอเพิ่นปรุงมาเลยเนาะ อืมจางน้อยหนึ่งสะบุญขอไปเอาน้ำปลาก่อนนะคะ น้ำปลา น้ำปลาแล้วก็น้ำส้มน้ำพี่น้องค่ะ จักจางน้อยหนึ่งใส่น้ำส้มน้ำ โอเค น้ำปลาน้ำปลา แซ่บแซ่บพี่น้องน้ำปลานี่หอมพี่น้องนี่ น้ำปลานี่เมกะเชฟนี่แซ่บพี่น้องสบุนได้มาจากแมคโครหอมหอม โอเคเอาละ เพิ่มน้ำตาลอีกนิดนึงขอโทษหลายๆด้วยซากหลังหกในจะน้อยพี่น้อง <laughs> ของหลายพี่น้องเอ้ยมุยมองจิเก็บแล้วพี่น้องเก็บมองหนึ่งหกมองหนึ่ง จับมองหนึ่งมุมหนึ่งโล่งมุมหนึ่งหกกันละพี่น้องค่ะบ่ได้ซื้อตู้มาใส่เนาะขอโทษหลายๆพี่น้องค่ะหกในเด้อแล้วก็อันนี้กับกระเป๋าสองผู้ลูกเพิ่นไปซื้อของที่แมคโครหากมาสบุนยังไม่ได้เคลียร์เข้าตู้เย็นจ้ะ พี่น้องเป็น ของใส่น้ำตาลพี่น้องคะกะเลยคุณนะเทจ้วกของนี่บ่ไหวเด้เนาะหวาน <laughs> พอพี่น้องเดี๋ยวจะหวานเกินไป ลูกชายก็กินกับซาลาเปาหันละแล้วล่ะมาบัดนี้ลุยบัดนี้หิวข้าวจนสั่นพี่น้องค่ะสบุนกะชีเว้าเร็วนี่จะน้อยเนาะหิวข้าวแห้งแต่บ่หิวข้าวกันยังเว้าเร็วแล้วเพราะว่าพี่น้องค่ะ <laughs> ติดเนาะติดนิสัยไงพี่น้องดึงเว้าเร็วแล้วสิไปเว้าซ่าๆมันเป็นเก่งๆกังๆกันได้เนาะนะพี่น้องค่ะมาแต่มันก็ไม่พ้นความพยายามเขาเนาะพี่น้องค่ะก็ปรับนิสัยปรับเปลี่ยนนิสัยได้เออเว้าเร็วกับยามเว้าซ่าก็เว้าซ่าแน่สินะจะบ่นก็เด็มาพี่น้องซิมบัดนี้คนใส่น้ำปลากับน้ำส้มเพิ่มน้ำตาลเพิ่มพี่น้องอืมแซ่บแล้วแซ่บแล้วโอเคแล้วพี่น้องอืมมาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด็ซอสกินกับปูอัดวาซาบิอืมอืมอืมพี่น้องจ๋าอันนี้ค่ะเป็นซอสที่เพิ่นให้มาหั่นล่ะพี่น้องค่ะสบนหิวข้าวแห้งพี่น้องนะลืมถามเลยท่านผู้ชมทางบ้านได้ยังกินข้าวกันเนาะอืมมาบัดนี้ยั่วๆกันพี่น้องพริกปูอัดเรากันเลยอืมแซ่บพี่น้องค่ะมาแบบหน้าสดเลยเด้อบัดนี้อย่าตื่นกันเด้อพี่น้องสะบดตั้งกล้องเป็นยังไงโอเคเนาะพี่น้องค่ะอ่าพี่คุยคุยซอสกับวาซาบิพี่น้องอืมปูอัดอืมขึ้นหูดังพี่น้องค่ะน้ำตาสิไหลเลยอืมอืมอืมเข้าไปแล้วเหลือแต่ป้อนลูกชายเมื่อเช้านี้ป้อนกับปลาทูเพิ่นกับไข่พี่น้องค่ะเกาเหลาพี่น้องอืม สบนห้องพี่น้องพี่น้องแล้วบ่น้องมาเด้อมาเด้อค่ะทุกท่านกินนำกันเด้อค่ะ อืม ลูกชิ้น อืม โอเคลูก หืม มาส่องเบิ่งแม่หลายอ่อน อืม
ไม่จุงไงเปล่า
หืม
จุงไงแล้วเปล่าเนี่ย
มาพี่น้องคะ อืม อืม อืมแซ่บพี่น้อง อืม อืม แซ่บพี่น้องคะ อืม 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 แซ่บพี่น้อง อืม อืม แซ่บพี่น้องคะ อืม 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 แซ่บพี่น้อง กินน้ำแก้เผ็ดจังได้พี่น้องค่ะ อืม น้ำเคี้ยวพี่น้อง เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้องค่ะ ลูกชิ้น อืม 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 ปูอัดพี่น้องค่ะ อืม กินหูดังนี่แล้วมันเนี่ย อืม อืม แซ่บพี่น้อง อืม นี่ อืม หวานพี่น้องผักกันเนี่ย ผักสลัดพี่น้อง อืม อืม มาส่องแม่อีกแล้วไลออน พี่น้อง อ่ะอีกสักคำพี่น้องค่ะ อืม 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 ขึ้นหูดังพี่น้องวาซาบิอืม เผ็ดพี่น้องคะเริ่มเผ็ดแล้วบัดเนี่ย เอาละพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้องคะ จ๊ะเอ๊ะสวัสดีครับลุงป้านาอาแล้วไลออนลูก จ๊ะเอ๊ะไปแล้ว <laughs> อายกล้องพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องคะสาวบลอิ่มแล้วจะเข้าไปเล่นน้ำลูกชายกันด้วยพี่น้องคะคลิปที่สาวบลก็สิขอตัว ลาก่อนเนาะพี่น้องคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบพระคุณทุกการกดติดตามและรับชมนะคะเนาะขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
แม่